เดี๋ยวมาดูน้องคากิกันนะคะกิลูก ครับเดี๋ยวมาดูน้องคากิกันนะครับเป็นไงคากิลูก อันนี้คาที่หรือคากิเนี่ย ฮะ
ไอ้สัตว์คนจะตายกันยังมาถ่ายคอนเทนต์อีกเหี้ย
ช่วงนี้ผมเบา โอ้ยไม่เป็นไรนะวงกำลังไปได้สวยนะ คากิ คาที่แล้วมั้งเนี่ยดูแล้ว
พี่ให้พยาบาลเข็นไปเยี่ยมทางอย่างเงี้ย
เหรอ
ไปเยี่ยมแล้ว
เป็นไงบ้างพี่
ไม่เป็นไรถ้าได้นอนนะดีๆ
ถ้าได้นอนดีๆไม่เป็นไรถูกไหม อันนี้พี่กินเนื้ออะไร กินเนื้อควายมา
เนื้อควายดิบ
จับหูนี่มีเสียงไหม จับหูมีเสียงไหม ไม่มี โอเคคาที่นอน
เดี๋ยวลูกมึงจะคุยไปปลุกลูก
โอเคก่อนต้อง โอเคพี่